สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับคุณเล่าเราขยายกับเรื่องเล่าส่งท้ายปีนะคะบ่ายนี้แฟงชวนคุณผู้ชมประเมินแนวโน้มสถานการณ์ของปีหน้าที่เราทุกคนต้องเผชิญจากข้อมูลหมุดเรื่องเล่าที่คุณผู้ชมทางบ้านร่วมปักหมุดสื่อสารเข้ามากับแอปพลิเคชัน C-Site นะคะถ้าเราประมวลตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะมีการปักหมุดรายงานเข้ามากับ C-Site หกพันสองร้อยเจ็ดสิบหก หมุดนะคะเฉลี่ยแล้วตกหนึ่งเดือนก็ห้าร้อยกว่าหมุดค่ะส่วนใหญ่เป็นข่าวสารเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นและแน่นอนว่าส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในหน้าข่าวกระแสหลักนะคะแต่เป็นเรื่องที่อธิบายปรากฏการณ์ความท้าทายการเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชน และนี่คือ ห้า เรื่องระดับชุมชนที่สะท้อนประเด็นใหญ่ของประเทศในปี หกห้า ซึ่งประชาชนนักสื่อสารร่วมรายงานเข้ามามากที่สุดค่ะ
ภัยพิบัติยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ภาคพลเมืองร่วมจับตาและสื่อสารต่อเนื่องมาตลอดทั้งปีค่ะ ทั้งปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีผลกระทบในทุกภูมิภาค โดยเฉพาะภาคเหนือ ซึ่งล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องพรบอากาศสะอาด และความเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมที่ร่วมหาทางออก สภาวะฝนแล้งทิ้งช่วงและภาคเกษตร ก่อนที่จะเผชิญน้ำท่วมในปลายปีจากผลกระทบพายุโนรู ทำให้ความเสียหายเป็นวงกว้างกว่า ห้าสิบเก้า จังหวัด ในขณะที่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ตอนบนของประเทศไทย เหนือและอีสาน เริ่มเจออากาศหนาว ภาคใต้ก็เผชิญกับฝนตกหนักน้ำท่วม ซึ่งจากการปักหมุดพบว่าภัยพิบัติในไทยมีการกระจายตัวและเกิดขึ้นตลอดทั้งปีค่ะ การสื่อสารสาธารณะในระดับพื้นที่และระดับชาติจึงมีความสำคัญในการเตรียมรับมือและลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ภาพรวมของปัญหาเหมืองแร่ในประเทศไทยตอนนี้ก็ค่อนข้างอยู่ในช่วงที่ท้าทายเหมือนกัน เพราะว่าในหลายพื้นที่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานนี้ก็เป็นภาพใหญ่เลยค่ะการกลับมาของเหมืองแร่โพแทสนะคะขณะที่เหมืองแร่อื่นๆก็ยังยังมีปัญหาเรื้อรังอยู่
สถานการณ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะเหมืองแร่ เป็นอีกประเด็นที่มีรายงาน การติดตาม การเฝ้าระวังผลกระทบต่อสุขภาพ วิถีชีวิต และสิ่งแวดล้อมชุมชน รวมถึงตั้งคำถามต่อกระบวนการพิจารณาคนในพื้นที่ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีส่วนร่วม
ก็จึงเกิดองค์กรที่เราเรียกว่าภาคีเครือข่าย
กลุ่มที่เขาขับเคลื่อนเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้มองมิติเรื่องการกระจายอำนาจในเชิงที่ไปขัดง้างกับรัฐนะจากกระบวนการตื่นตัวต้องการที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหรือการพัฒนาจังหวัดขึ้นจากภายในแต่ว่าอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้เอื้อต่อการที่จะทำให้เขาสามารถขับเคลื่อนตามเจตนารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจากความต้องการภายในท้องถิ่นภายในจังหวัด
การมีส่วนร่วมทางการเมืองและการพัฒนาท้องถิ่น ผ่านคำถามชวนคุยประเด็นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภูมิภาค คืออีกความเคลื่อนไหวที่มีรายงานต่อเนื่องจากการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยืดเยื้อ นอกจากกระทบต่อเศรษฐกิจปากท้อง ยังซ้ำเติมเยาวชนที่มีความเปราะบางและเสี่ยงที่จะหลุดจากระบบการศึกษาให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น ซึ่งมีรายงานถึงความพยายามจัดการเรียนรู้ในระดับพื้นที่ เพื่อแก้โจทย์การเรียนรู้ของเยาวชนในหลายลักษณะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะการสื่อสารสาธารณะในหลายรูปแบบนับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการขับเคลื่อนวาระทางสังคมอย่างมีส่วนร่วมจากท้องถิ่นนะคะจะเห็นภาพการปักหมุดรายงานเข้ามาและเป็นความหวังของท้องถิ่นประเด็นภัยพิบัติและการรับมือโดยชุมชนถูกรายงานเข้ามามากถึงสามร้อยสิบสามหมุดค่ะมีทั้งเรื่องสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่ชุมชนกำลังเผชิญมีภัยที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์อย่างกรณีน้ำมันรั่วที่ระยองนะคะเชื่อว่าจำกันได้มีรายงานมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์หลังกรณีน้ำมันดิบ สี่แสน ลิตรจากท่อส่งใต้ทะเลที่มาบตาพุดจังหวัดระยองรั่วลงทะเลค่ะซีไซต์มีการจัดแคมเปญเชิญชวนประชาชนชาวประมงคนที่พบเห็นนะคะร่วมปักหมุดเฝ้าระวังและจับตาผลกระทบต่อระบบนิเวศส่วนถ้าเราขยับมาดูในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมที่ผ่านมาช่วงนั้นก็เป็นหน้ามรสุมนะคะฝนตกหลายพื้นที่น้ำท่วมอยู่หลายจุดโดยเฉพาะภาคอีสานภาคกลางภาคพลเมืองก็รายงานสถานการณ์และประสานส่งต่อความช่วยเหลือในสถานการณ์น้ำท่วมอย่างต่อเนื่องมาจนถึงระยะฟื้นฟูมีการปักหมุดการสรุปบทเรียนและส่งต่อความรู้กันด้วยนะคะในการรับมือภัยพิบัติรวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหมุดล่าสุดค่ะเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นและการรำลึก ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาครบรอบ สิบแปด ปีสึนามินะคะเครือข่ายภัยพิบัติชุมชนมูลนิธิชุมชนไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็รายงานเข้ามาอีกครั้งถึงการหารือการขับเคลื่อนในระดับนโยบายพูดถึงประเด็นการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดได้สามารถรับมือและมีทางเลือกในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเพราะชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เรากำลังเผชิญอยู่ณเวลานี้อาจจะทำให้เราทุกคนเจอกับภัยพิบัติที่มีโอกาสถี่ขึ้นรวมไปถึงมีความรุนแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ประเด็นที่สองค่ะเป็นประเด็นเรื่องทรัพยากรเหมืองแร่และการจับตาแม่บทการพัฒนาในเรื่องนี้นะคะมีการปักหมุดจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมีความเคลื่อนไหว ห้าสิบสี่ หมุดเป็นเรื่องของความกังวลใจความห่วงใยในฐานทรัพยากรสิ่งแวดล้อมกระทบต่อเรื่องสุขภาพวิถีของชุมชนที่มีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาเราได้ยินกันบ่อยๆและมีการปักหมุดมามากนะคะกรณีเหมืองแร่อมก๋อยนะคะเป็นเหมืองถ่านหินที่อมก๋อยเหมืองโปแทสในพื้นที่ภาคอีสานเหมืองฟลูออไรด์รวมไปถึงเหมืองทองและเหมืองหินปูนในเขตภาคตะวันออกด้วยนะคะเสียงสะท้อนจากพื้นที่กรณีเรื่องเหมืองและทรัพยากรคือชุมชนที่มีส่วนได้เสียต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจต่อการพัฒนาหรือโครงการขนาดใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่นี่เป็นประเด็นที่สองนะคะประเด็นใหญ่ประเด็นที่สามเป็นเรื่องการศึกษาค่ะและการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ โควิด สิบเก้า ทำให้ภาพของความเหลื่อมล้ำในการศึกษาไทยปรากฏชัดมากยิ่งขึ้นนะคะเราเห็นภาพและจำนวนตัวเลขเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเด็กที่เข้าไม่ถึงการศึกษาจำนวนมากเลยค่ะหลายท้องถิ่นพยายามขยับร่วมออกแบบการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับโลกที่เปลี่ยนไปหลายชุมชนสร้างห้องเรียนวิชาชีพเป็นห้องเรียนที่กินได้ให้กับเด็กๆนะคะคือเด็กได้มีอาชีพและได้เรียนรู้ไปด้วยและเห็นกระบวนการเรียนรู้นอกห้องเรียนเกิดขึ้นในทุกภูมิภาคนี่เป็นภาพองค์ประกอบเล็กๆที่เราต่อจิ๊กซอว์กันแล้วเห็นการขยับในระดับชุมชนท้องถิ่นเพื่อขยื่นการเปลี่ยนแปลงในระดับนโยบายด้านการศึกษานะคะดูประเด็นต่อมากันบ้างค่ะเป็นประเด็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองก็ร้อนเหมือนกันในช่วงปี หกห้า ที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามาแล้วก็มีการพูดถึงการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะคะนอกจากมีการรายงานการจับตาการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพในช่วงที่ผ่านมาก็คือพฤษภาคมปี หกห้า ช่วงนั้น คนต่างจังหวัดเขาก็ปักหมุดส่งเสียงเข้ามาค่ะคนต่างจังหวัดบอกอยากจะมีโอกาสเลือกตั้งผู้ว่าเป็นของตัวเองเหมือนกันนะคะในประเด็นนี้ยังมีการผลักดันในระดับนโยบายสาธารณะในหลายพื้นที่ตั้งวงคุยกันเรื่องนี้เพื่อให้เกิดการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเพื่อแก้ไขปัญหาที่ตอบโจทย์ความแตกต่างของแต่ละพื้นที่จริงๆอย่างเช่นมีการพูดถึงถ้าเลือกตั้งผู้ว่าก็อาจจะแก้เรื่องฝุ่นควันไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือได้ดีขึ้นหรือไม่หรือพูดถึงการจัดการถนนสายยางนาที่เชียงใหม่ว่าถ้ามีผู้ว่าเชียงใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งนะคะอาจจะทำให้การจัดการประเด็นนี้ง่ายและตอบโจทย์พื้นที่ ส่วนประเด็นสุดท้ายค่ะที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามาเป็นอันดับที่ห้านะคะคุณผู้ชมที่มากที่สุดในแอปพลิเคชัน C-site คงหนีไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเรื่องนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเราเห็นภาพการปักหมุดรายงานราคาสินค้าแพง ของแพงค่าแรงถูกอะค่ะ มีปรากฏการณ์คนตกงานจากช่วงโควิด แล้วก็มีปรากฏการณ์คนตกงานกลับบ้านกลับภูมิลำเนาไปเป็นผู้ประกอบการ หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์จากต้นทุนในท้องถิ่นนะคะ น่าดีใจที่บางส่วนมีหน่วยงานในพื้นที่สนับสนุนอย่างสภาเกษตรกรในหลายพื้นที่ พยายามจะพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ เอื้อต้นทุนให้เกษตรกรสามารถไปต่อและอยู่ได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามีหลายหมุดที่ถูกรายงานเข้ามาในแอปพลิเคชัน C-Size นั้น หลายคนไปต่อด้วยความยากลำบากจริงๆ กับต้นทุนฐานทรัพยากรในท้องถิ่นที่เข้าถึงได้อย่างจำกัดนะคะ นี่เป็นประมวลความเคลื่อนไหว ห้า เรื่องที่ถูกรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ค่ะ คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าความท้าทายทั้งจากสถานการณ์ภัยพิบัติปัญหาเศรษฐกิจปากท้องและโครงการพัฒนาต่างๆ ในวันที่หลายคนหันหน้ากลับถิ่นฐานนี่ยังเป็นโจทย์ที่สร้างความกังวลใจในระดับภูมิภาคค่ะบ่ายนี้เราชวนคุยกันต่อว่าคนในท้องถิ่นเราทำอะไรได้บ้าง และนโยบายภาพใหญ่ของประเทศในการจัดการทรัพยากรควรขยับอย่างไรเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแฟงอยู่กับแขกรับเชิญสองท่านนะคะ ท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสีตางพิไลล่าค่ะ ท่านเป็นอาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ และอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณเลิศศักดิ์คำคงศักดิ์จากเครือข่ายประชาชนผู้เป็นเจ้าของแร่ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์ขาอยากเริ่มที่อาจารย์ก่อนค่ะเพราะว่าปีนี้ภัยพิบัติมาแรงทั้งเรื่องน้ำท่วม
ค่ะ
และปีหน้าก็เชื่อว่าเรื่องทรัพยากรน้ำจะถูกจับตา
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ประเมินยังไงคะปีหน้าสำหรับการตื่นตัวของภาคพลเมืองและสถานการณ์น้ำค่ะ
สำหรับสถานการณ์ในปีนี้ก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าเรามีภัยพิบัติเรื่องน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำท่วมมาตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ
กุมภาเนี่ยก็ไล่มาเลย เริ่มตั้งแต่ภาคใต้ ภาคใต้เสร็จแล้วก็มาภาคกลาง ในช่วงของภาคกลางประมาณพฤษภากทมก็น้ำท่วมเละเทะไปรับผู้ว่าใหม่นะคะ หลังจากนั้นก็มีโนรู โนรูนี่ก็ทั้งภาคอีสานทั้งภาคกลาง แล้วกรุงเทพก็ท่วมอีกจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าน้ำท่วมภาคกลาง ซึ่งลากยาวมาตั้งแต่กันยา ตอนนี้เนี่ยท่าจีนยังท่วมอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
น้ำยังไม่แห้ง ลมหนาวก็มาแล้ว ลอยกระทงก็ไปแล้ว แต่ว่าน้ำก็ยังปริ่มๆอยู่ตรงตลิ่งอยู่เลยนะคะ ซึ่งถ้าจะบอกสถานการณ์ของปีนี้คือค่อนข้างหนัก น้ำเราก็ค่อนข้างมาก ยิ่งเทียบกับ ห้าสี่ เนี่ย น้ำที่ตกท้ายเขื่อนเนี่ยสูสีกับของปี ห้าสี่ หรือ หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ
ของภาคอีสานก็คือน้ำมากกว่าของปี หกสอง ด้วยนะคะ แต่ว่าปรากฏการณ์เอลนีโญลานิญาเนี่ย ตอนนี้ในช่วงปลายปีเนี่ยมันน่าจะเข้าสู่ช่วง neutral
อืม
neutral แปลว่าน้ำเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณค่าเฉลี่ย
ค่ะ
แต่คำว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลาบริหารจัดการเราพูดเฉพาะค่าเฉลี่ยไม่ได้ เพราะค่าเฉลี่ยเนี่ยมันมีทั้งบวกมีทั้งลบ แล้วในบางพื้นที่เนี่ยคำว่าบวกเนี่ยมันบวกไปเยอะ บางพื้นที่ก็คือมันน้อยกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
แต่มันน้อยไปเยอะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันอยู่กับคำว่า neutral แต่ก็วางใจไม่ได้ มันอาจจะไปเยอะที่ไหนหรือน้อยที่ไหน ถามว่าคาดการณ์ได้ไหม คาดการณ์ยากมาก ด้วยสิ่งที่เราเรียกว่าโลกรวนภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์น้ำในปีหน้าเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ชลประทานนะคะ ไม่ห่วงเรื่องขาดแคลนน้ำ น่าจะไม่แล้ง เพราะว่าน้ำในเขื่อนเนี่ยเต็ม
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องท่วมเรื่องแล้งในบางพื้นที่เนี่ยยังต้องจับตามองและยังต้องระวังจริงๆค่ะ
ค่ะ คืออาจารย์บอกว่ามันคาดการณ์ได้ยากด้วยหลายตัวแปรแต่เอาเข้าจริงยังจัดการให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุดได้
ค่ะ ในภาวะที่น่าจะจัดการได้ แต่ถ้าเราบอกว่าเราเอาปีนี้เป็นบรรทัดฐานหรือเป็นตัวอย่างเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายเรื่องมากที่เรายังต้องทำในเรื่องของการบริหารจัดการให้ดีกว่านี้มากๆ ยังมีจุดอ่อนอีกเยอะมาก
ค่ะ พรบน้ำเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
อาจารย์เป็น
ค่ะ
เป็นความหวังหรือเป็นความท้าทาย
เอ่อจริงๆพรบน้ำมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจริงนับถึงปีนี้ก็คือ สี่ ปีแล้วนะคะ จริงๆพรบน้ำเนี่ยเกิดมาด้วยความหวัง ในความหวังก็คือโอเคเราควรจะมีองค์กรที่อยู่บนสุดแล้วดูแลนโยบายน้ำทั้งประเทศ ดูแลหน่วยงานปฏิบัติทั้งประเทศ ทำหน้าที่เป็น regulator ดูแลนโยบายน้ำ เป็นเจ้าภาพน้ำท่วมน้ำแล้งอะไรเงี้ย แล้วก็ในขณะเดียวกันความเป็นพรบน้ำเนี่ยจะอยากจะส่งเสริมให้ท้องถิ่นเนี่ยได้สามารถจัดการตัวเองแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าทั้งองค์กรผู้ใช้น้ำทั้งกรรมการลุ่มน้ำอันนั้นเป็นไอเดียอันนั้นเป็นเจตนารมณ์อันนั้นเป็นความหวังที่เคยมี
ค่ะ
เมื่อปีหกหนึ่งแต่นับมาถึงปัจจุบันมันก็มีหลายๆอย่างที่เราเห็นแล้วว่าถ้าจะพูดตามตรง
อืม
สทนช.หรือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติที่ต้องทำหน้าที่เป็น regulator ตามพรบเนี่ยตอนนี้เป็นเสือกระดาษ
อืม
แล้วก็คำว่าถ่ายโอนกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นและให้ท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีสิ่งที่เรียกว่า Thai Water Plan
ค่ะ
ที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปเหมือนอาศัยโครงการเข้าไปแล้วก็สทนช.เป็นเหมือนอ่าเรียกว่าอะไรอะร่อนตะแกรงออกมาโครงการจะได้ไม่ซ้ำซ้อนอะไรต่างๆนานาถ้าพูดตามจริงเพราะว่าอาจารย์ไปเจอกับอบตอบทมาเยอะมากในปีนี้มันควรจะปฏิรูปใหม่มันกลายเป็นอะไรที่สร้างความซับซ้อนงุนงงมากกว่าเดิมแล้วก็การกระจายอำนาจตามพรบถ่ายโอนกระจายอำนาจ
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
และและยากกว่าเดิมอันนี้ต้องบอกว่ายากกว่าเดิมอีกไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังว่าจะเห็นเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
เรื่องน้ำจาก จากจะเป็นความหวังเรื่องพรบ เป็นความซับซ้อนและยากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ยากไม่แพ้กันคือเรื่องแร่ค่ะ
ครับ
พี่เลิศค่ะ ปีหน้าแผนแม่บทแร่จะคลอดมาอีกแล้ว วันนี้ประชาชนบอกกังวลมากกับสิ่งที่มี
ใช่
แล้วพี่เลิศมองอนาคตยังไง
ก็แผนแม่บทแร่ฉบับที่สองก็คงน่าจะคลอดพร้อมๆกับ การกลับมาทำเหมืองทองคำที่จังหวัดพิจิตรใช่ไหมฮะแล้วก็รวมทั้ง อาจจะเปิดให้มีการทำเหมืองโพแทสที่อุดรธานีใช่ไหมก็สถานการณ์ก็แรงขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของแผนแม่บทก็คือเป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไร ละเมิดกฎหมายแร่โดยโดย โดยอัตโนมัติโดยโดยธรรมชาติของของพฤติกรรมของระบบราชการมามามาตั้งแต่ปี หกสิบ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หลังจากที่กฎหมายแร่ฉบับฉบับใหม่ออกออกบังคับใช้ใช่ไหมฮะเมื่อสิงหาคมสองห้าหก สองห้าหกศูนย์ เอ่อเนื่องจากว่า คือกฎหมายแร่ฉบับใหม่ บอกว่า จะต้องเหมือนเอาแผนเอาประเทศไทยเนี่ยสามร้อยยี่สิบล้านไร่มาสแกนมาเอ็กซเรย์ดูว่า มาจัด
อืม
จัดความสำคัญมาดูซิว่าพื้นที่ไหนสมควรเป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองหรือพื้นที่ไหนไม่สมควรเป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองก็คือ
ค่ะ
mining zone นะฮะนะฮะ แล้วก็แล้วก็มีข้อข้อยกเว้นเต็มไปหมดว่าพื้นที่ที่ห้ามเป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมือง ไม่ว่าจะเป็นเขตอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตโบราณวัตถุโบราณสถานเขตกฎหมายเฉพาะหวงห้ามต่างๆแล้วก็รวมทั้งพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือบ่อน้ำซับซึมต่างๆซึ่งเราพบว่า สิ่งที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ทำก็คือว่ายกคำขอต่างๆยกประทานบัตรต่างๆที่ออกตามความกฎหมายแร่เก่าเอามาเป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองทั้งหมดเลย
อืม
โดยไม่ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายใหม่ใช่ไหมไม่ว่าจะภูเขาลูกนั้นลูกนี้ที่เราพบแหล่งต้นน้ำหรือบ่าน้ำซับซึมเต็มไปหมดใช่ไหมฮะ ก็ถูกยกมาเลยใช่ไหมแล้วก็แบบว่าพื้นที่ไหนที่
ค่ะ
ผู้ประกอบการบริษัทเอกชนที่สามารถทำเหมืองขนาดเล็กเช่นร้อยสองร้อยไร่แบบเช่นเหมืองหินเหมืองเหมืองหินปูนอะไรเงี้ยนะ
อืม
สามารถซื้อที่ดินของตัวเองได้ที่ดินที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์นั้นก็ถือว่าเป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองไปเลย ใช่ไหมก็คือไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ก็คิดว่าปี หน้าเป็นปีที่บังคับใช้กฎหมายแร่ฉบับแผนแม่บทฉบับที่สอง
แผนแม่บทฉบับสอง
น่าจะเป็นปีที่ภาคประชาชนน่าจะเสนอให้แก้ไขกฎหมายแร่ใหม่ทั้งฉบับ
อืม ค่ะ
นะครับ
เห็น เห็นจุดร่วมอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหรือว่าเรื่องแร่ จุดร่วมคือวันนี้การบริหารจัดการมันอยู่ในมือใครคะ
เราต้องระบุตำแหน่งหรือระบุชื่อคะ
<laughs> เป็นหน่วย หน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ
เป็นหน่วยงานภาครัฐที่เรา เราเห็นว่ายังมีใช้กลไกของกฎหมาย
มันยังมีลักษณะผูกขาดอยู่เยอะใช่ไหมแต่ผมก็ว่าผมคิดว่ากระบวนการประชาชนมันก็คือก็เขาเรียกอะไรไม่จำนนไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้กับกับกับกระบวนการผูกขาดเหล่านั้นเหมือนที่อย่างที่อาจารย์ว่าเกี่ยวกับเรื่องพรบการลักษณะการปกครองท้องที่การกระจายอำนาจต่างๆคือยังในฐานะที่เป็นประชาชนก็ยังพอมีมีช่องมีทางยังมองเห็นว่าคุณกำลังผูกขาดอยู่แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการ
อืม ค่ะ
ให้การผูกขาดเหล่านั้นมันอยู่ต่อไปใช่ไหมเช่น จะต้องอาจจะต้องฟ้องศาลปกครองเพื่อ ให้ยับยั้ง การบังคับใช้แผนแม่บทฉบับที่สอง และรวมคือต้อง ต้องไปเอ็กซเรย์พื้นที่ก่อนต้องทำกระบวนการกับประชาชนให้ชัดก่อนใช่ไหมและรวมทั้งอย่างที่ว่าก็คงจะเสนอ แก้ไขกฎหมายแร่ทั้งฉบับเพราะว่าต้องการเห็นว่า ในตัวของกฎหมายแร่นั้นเนี่ย สิ่งที่มันขาดก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมการกระจายอำนาจต่างๆที่มันที่มันต้องใส่เข้าไปในนั้น
ค่ะ ค่ะ ทิ้งท้ายอาจารย์สีตางค่ะ กระบวนการมีส่วนร่วมสักหนึ่งนาทีสุดท้ายอาจารย์มองคาดการณ์ข้างหน้ามันควรเกิดกระบวนการแบบไหนเพื่อประชาชนค่ะอาจารย์
จริงๆแล้วในการจัดการน้ำเราบอกว่ามันจะแก้ปัญหาได้ต้องเป็นคนในพื้นที่คนในชุมชนที่จะลุกมาทำอะไรเพราะว่าเขาเข้าใจปัญหาเข้าใจความต้องการของตัวเองดีที่สุดนะคะ
อืม
พื้นที่ไหนน้ำอุปโภคบริโภคมีปัญหาพื้นที่ไหนแล้งพื้นที่ไหนท่วมมันต้องเริ่มจากชุมชนคือต้องติดอาวุธให้เขาจริงๆติดอาวุธก็หมายถึงว่าต้องให้สิทธิ์แล้วต้องให้งบ ไอ้การการตรวจสอบมันก็คงเป็นเรื่องที่ต้องเข้มข้นนะนะคะแต่ว่าไอ้การที่จะให้สิทธิ์เขาได้ทำการที่จะให้งบประมาณเขาไปทำไม่ได้
อืม
อันนี้เป็นส่วนที่ภาคนโยบายจะต้องจริงจังคืออย่าเอาแต่พูดแล้วก็ไม่จริงจังแล้วก็เราก็ไปคำนึงถึงแต่โครงการใหญ่ๆเป็นคุณพ่อรู้ดีคุณพี่จัดให้ไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาน้ำท่วมภาคกลางหรืออีสานหรืออะไรต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ภาครัฐส่วนกลางเนี่ยจะพูดถึงโครงการขนาดใหญ่
ค่ะ
แต่มันไม่สามารถจะตอบโจทย์ท้องถิ่นได้
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าแก้ตรงไหนต้องแก้ตั้งแต่ mindset ของผู้บริหารซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมีเลือกตั้งเราก็ต้องดูให้ดีว่าแต่ฝากความหวังมากก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ยังหวังอยู่ว่ารัฐบาลที่มาใหม่เนี่ยจะให้โอกาสท้องถิ่นเนี่ยได้ทำอะไรตัวดูแลตัวเองได้ขนาดไหนให้งบประมาณเขาขนาดไหนแล้วก็เรื่องน้ำเนี่ยจะปรับเปลี่ยนขนาดไหนอย่าเอาเหล้าเก่ามาใส่ขวดใหม่แล้วขายเพราะมันต้องเชื่อว่าไอ้สิ่งพวกนั้นอ่ะมันช่วยไม่ได้ถ้ามันทำแล้วดีเนี่ยมันทำมาตั้งนานแล้วไอ้โครงการขนาดใหญ่พวกนั้นแต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยน
อืม ค่ะ
กายภาพประเทศไทยก็เปลี่ยนเรามีฝายเรามีพนัง เรามีการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินบ้านกลายทุ่งนากลายเป็นคอนกรีตไปอะไรไปตั้งเยอะฝนก็คาดการณ์ยากขึ้นเพราะฉะนั้นโลกเปลี่ยนอากาศก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้น
อืม
mindset ของการจัดการน้ำก็ต้องเปลี่ยนแต่ตอนนี้เราอาจจะต้องคิดอยู่ว่าต้องเปลี่ยนรัฐบาลหรือเปล่าต้องเปลี่ยนผู้นำประเทศต้องเปลี่ยนนักการเมืองหรือเปล่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเฉพาะหน่วยงานส่วนกลางแต่มันหมายถึงนักการเมือง
อ๋อ ค่ะ
ที่เข้ามาดูเรื่องน้ำด้วยอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่ชุมชนก็ก็ต้องเข้มแข็งเหมือนกัน
ค่ะ ท่ามกลางโจทย์ที่ท้าทายนะคะ เราคงได้เห็นการขยับขับเคลื่อน แล้วก็สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมระดับชุมชนในปีหน้า วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ที่ร่วมพูดคุยในรายการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ หนึ่งในเครื่องมือที่เป็นความหวังของประชาชนในการปกป้องสิ่งแวดล้อมและดูแลทรัพยากรในพื้นที่ก็คือกระบวนการยุติธรรมค่ะ อย่างในกรณีของสมัชชาแปดริ้วเมืองยั่งยืนและชาวบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรามีการฟ้องหน่วยงานภาครัฐ นี่เป็นคดีปกครองนะคะ ฐานละเลยให้มีการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งเป็นท่าเทียบเรือ โดยไม่มีการทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ชาวบ้านยื่นฟ้องคดีนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ขอให้หยุดก่อสร้างและระงับใบอนุญาตไปก่อน เราไปชมภาพจากพิกัดนี้รายงานจากศาลปกครองระยองโดยคุณศศิประภาไร่สงวนนักกฎหมายจากมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมค่ะรายงานว่าศาลมีคำพิพากษายกฟ้องในทุกประเด็นด้วยเหตุผลโดยสรุปคือเขื่อนป้องกันตลิ่งได้รับอนุญาตก่อสร้างตามกฎหมายและเขื่อนป้องกันตลิ่งดังกล่าวไม่ใช่ท่าเทียบเรือจึงไม่ต้องจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ภายหลังทราบผลชาวบ้านผู้ฟ้องคดีมีความเห็นร่วมกันจะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลปกครองสูงสุดค่ะขอให้มีการทบทวนคำวินิจฉัยและวางบรรทัดฐานทางกฎหมายโดยโครงการท่าเรือโกดังเก็บสินค้าบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราเริ่มดำเนินการขอใบอนุญาตก่อสร้างท่าเรือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ว่าถูกชาวบ้านจำนวนหนึ่งคัดค้านยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเป็นคดีแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพราะกังวลผลกระทบต่อระบบนิเวศค่ะ ถ้ามองเชิงประเด็นเรื่องการจัดการทรัพยากรยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายระดับชาตินะคะสะเทือนถึงท้องถิ่นค่ะแล้วพลเมืองนักสื่อสารคาดหวังรวมถึงวางแผนจับตาเรื่องนี้กันอย่างไรฟังเสียงจากตัวแทนในพื้นที่ค่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชุมชนไม่ว่าเรื่องของ การทำเหมือง เรื่องของประเด็นทรัพยากร ควรจะมีเรื่องราวของพื้นที่ถูก สื่อสารออกไปให้คนสาธารณะได้รับทราบ ได้รับรู้และมีความเข้าใจ เรื่องราวหลายเรื่อง มันเกิดจากในพื้นที่เขาสื่อสารออกมาแล้วก็ พวกเราที่ทำงานสื่อค่อยไปตามอีกทีที่ดงมะไฟเอ่ย ถึงแม้เหมือนจะหยุดนิ่งไปนะแต่ ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการเองเองก็พยายามที่จะยื่นขอต่อใบอนุญาตที่จะทำเหมืองต่อไปอีกเรื่องราวเหล่านี้มันมันยังเกิดขึ้นในชุมชน ของพวกเรานะมันก็ยังต้องจะสื่อสารอย่างต่อเนื่อง และก็ให้มีพลัง และก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนั่นแหละครับ
สำหรับการสื่อสารของสื่อภาคพลเมืองในสถานการณ์ภัยพิบัติผมคิดว่ามีความจำเป็นมาก เพราะว่านอกจาก เราเข้าไปทำงานในพื้นที่ประสบภัยแล้วเนี่ย เราควรที่จะสื่อสารเรื่องราวต่างๆเนี่ยออกมาให้ สังคมได้เกิดการรับรู้ เพราะว่ามันมี เรื่องหลายเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ แล้วก็ไม่อยู่ในสื่อกระแสหลัก นะครับ ฉะนั้นสื่อภาคพลเมืองจึงเป็นช่องทาง อีกช่องทางหนึ่งในการสื่อสารเรื่องราวออกไป ก็มีความคาดหวังว่า หลายๆพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ประสบภัย สื่อภาคพลเมืองเนี่ยจะสามารถที่จะ สื่อสารเรื่องราวต่างๆเนี่ยออกมาให้พี่น้อง เครือข่ายอื่นๆเนี่ยได้เกิดการรับรู้ ได้เป็นบทเรียนในการทำงาน
การสื่อสารภาคพลเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับน้องๆเร่ขายของหน้าวิหารพระมงคลบพิตรเป็นอย่างยิ่งนะครับทำให้น้องๆได้รับโอกาสนะครับได้พัฒนาตัวเองจนเป็นที่ยอมรับ ในสังคมระดับหนึ่ง สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ คงจะหนีไม่พ้นสถานการณ์การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ปัญหาขยะ ปัญหาสิทธิสถานะของบุคคล รวมถึงปัญหาทรัพยากรต่างๆนะครับ รถบรรทุกดินบรรทุกทรายที่วิ่งจนถนนพังชาวบ้านอยู่ไม่ได้นะครับ ได้รับความเดือดร้อน ล้วนแต่เป็นประเด็นที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งนะครับ และอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกคือศาสตร์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ และก็เป็นโอกาสนะครับที่ จะได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับในช่วงวิกฤตโรคอุบัติใหม่ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นประเด็นที่สื่อภาคพลเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจับตาเป็นอย่างยิ่งครับ
และปิดท้ายรายการวันนี้ค่ะ แฟงจะส่งท้ายด้วยบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ แฟงเชื่อว่าหลายพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่แตกต่างกันไปตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ต้อนรับปีใหม่ปีนี้ค่ะ จุดหนึ่งไปดูที่ชัยภูมินะคะ คุณณทีนินกลัดเล่าถึงงานมหัศจรรย์ตีคลีไฟจัดขึ้นในช่วงกลางคืน หนึ่งปีหนึ่งครั้ง ช่วงต้อนรับปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาปักหมุดอยู่ที่วัดแจ้งสว่างบ้านหนองเขื่องตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิกิจกรรมตีคีไฟจะมีสีสันเป็นอย่างไรวันนี้ปักหมุดให้ทุกท่านได้ชมกันครับ
ความมหัศจรรย์การตีคีไฟของชาวตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เริ่มขึ้นจากวิถีท้องถิ่นจะจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งในช่วงฤดูหนาว
คุณผู้ชมครับ ไอ้ที่เห็นนี่ไฟนะ อ่านี่คือลูกคี เอาแล้ว แล้วการแต่งกายเหมือนกันไหมอ่ะ
บางทีก็สโลง
สโลง อ๋อเสื้อล่ะ
เสื้อนี่บางทีไม่ใส่ส่วนมากไม่ใส่
ส่วนมากไม่ใส่
ไม่ใส่
สำหรับใครที่พลาดโอกาสในปีนี้พบกับงานตีคีไฟได้ในปีหน้าช่วงเดือนธันวาคม สวัสดีครับ
วันหยุดยาวปีนี้ชวนคุณผู้ชมร่วมปักหมุดรายงานการเดินทางและข่าวสารเข้ามากับแอปพลิเคชัน C-Site ของไทย พี บี เอส นะคะ ปีหน้าเรามาขยายเสียงจากท้องถิ่นในคุณเล่าเราขยายกันต่อค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ